Chapter two The Old Song โอ้ หัวหัวของฉัน มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้โหตื่นขึ้นมา แปลกๆฮะ
Well, I guess there's only one thing to do.
โอเค
Press on. See if I can find a way out.
เราต้องหาทางออกนะครับอ่า แล้วก็ต้องหาทางออกเนาะ นี่อะไรเป็นโลงศพใครครับ ในนั้นมีมีหรือเปล่า ถ้ามีผมหนีแล้วนะ <laughs> หนีแล้วนะไม่อยู่แล้วนะเฮ้ยเออเอาไม่โดนเฮ้ยเออเอออัดอยู่ไหมเนี่ย คือกังวลไงกลัวกดไปถูกอ่ะอัดอยู่โอเค เฮ้ยเออแหละเออ เอ้ยเกือบตกเฮ้ยเออนั่นแหละ นี่อะไรชั้นเก้าแหละโหทำไมมันมีชั้นเยอะขนาดนั้น เอออะไรเนี่ย มันคืออะไรครับไข่พะโล้แหละ นี่เขาบูชาเบนดี้ด้วยไข่พะโล้เหรอ
This place gets so big.
<laughs> ที่นี่มันใหญ่เหลือเกิน หมายถึงแบบทำไมที่นี่มันใหญ่อะ ก่อนหน้านั้นมันก่อนหน้านี้มันไม่ใหญ่ขนาดนี้แหละโอ้โห ในนี้ก็มีโลงศพอีกแล้ว นี่จะมีแบบสัญลักษณ์เหมือนบูชาอะไรสักอย่างเหรอเนี่ย หรือว่าที่นี่เขานับถือเรื่องภูตผีปีศาจ แซมมี่เลโอเลนช์ น่าจะเป็นทีมงานมั้งคิดว่า อืม เออนั่นแหละ ว้าว น้ำหมึกท่วมเลย โห
Hello?
เอ้ย
Excuse me, can you help me? Hello?
ใครอ่ะ
Where the hell did he go?
เฮ้ยเมื่อกี้ไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นเดินมาทางนี้อยู่เลย หรือว่าพี่เขาเข้ารูนี้ ไม่น่าใช่ เก็บก่อน ไม่รู้จะเก็บเบคอนซุปไปทำไม หรือว่ากินแล้วเอากระป๋องมาปาใส่พวกผีน่ะเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่ โอเคเก็บให้ร้อยสวิตช์แรกกดได้ไหมกดไม่ได้ โปสเตอร์อีกแล้วนี่ก็โอ้โห พี่เบนดี้ของเรา
Need to get power to this gate somehow.
ใช่ไหม
Should be a couple switches nearby.
อืม อุ้ย
Then maybe I can open it.
เราต้องหาสามสวิตช์นะครับเพื่อเปิด เจ้าประตูนี้โอเคได้เลย แล้วมันมีประตูไหนปะ เมื่อกี้ก็ทำลายตัวนี้ไปแล้วนี่ อย่าบอกนะ เออ โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วที่นี่ อืม ไปดีกว่ากลัว ทำลายและกลับคืนได้ เบดดี้มันไม่น่าจะใช่ไอ้ผีน้ำหมึกธรรมดาแล้วล่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่านะ คิดว่า อู้ตกตกไม่ไม่ไม่ โอ้นี่ก็เหมือนกัน ฟื้นกลับขึ้นมากินไข่พะโล้เหรอ โอเค น่าจะเขาเขาน่าจะหิว นี่กด เหลืออันสุดท้าย เออนั่นแหละ เรียบร้อย ไป ผมก็รู้มาคร่าวๆนะครับว่าก่อนที่เบนดี้ตัวเต็มจะออกมาเนี่ยเขามีขายเป็น chapter chapter นะ เออ นะครับ แต่ว่ามันจะมี chapter แรกอยู่ chapter เดียวนะครับ ที่เปิดให้ดาวน์โหลดกันฟรีๆนะครับ chapter อื่นนี่ต้องซื้อเอาครับ ข้อดีคือเล่นไม่ลื่น เล่นไม่ lag นะ เออ ไอ เออนั่นแหละ เสียงอะไร เสียงคุณโจอี้แหล่ เสียงไม่ได้แก่ขนาดนั้น ทำไมที่นี่มันมืดจังเลย ฮัลโหล เออ เออ อันนี้ห้องอะไร บันได
Looks like the stairwell's flooded.
อ๋อ
If I'm gonna get out of here, I have to find a way to drain it.
เฮ้ยทางออก รู้สึกว่า ทางออกมันจะ โทน้ำท่วมอยู่นะครับ เราจะต้องหาทางที่จะลดระดับน้ำนะครับ นี่มันไม่ใช่น้ำธรรมดาแล้วนะ น่าจะเป็นน้ำหมึกนะ คิดว่า โอเค นี่อะไร สวิตช์ อ๋อ สวิตช์ไฟ โอ้ยอย่างนี้นี่เอง อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ผี ผี ผีน้ำหมึก เฮ้ย นี่ฝันหรือเปล่าเนี่ย มันมีตัวอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะเอ้ยอะไร โอ้โห ตัวน้ำหมึกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวมาดิ โอ้โอ้ยทางนี้เปิด นี่อะไร แซมอีกแล้ว เออ นี่อะไร ห้องเปียโน กดได้ไหม โอ้ โอเค ไป อันนี้อะไร ห้องอะไร โอ้ น้ำท่วมอีกแล้วอ่ะ นี่เขาใช้หมึกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ในการวาดการ์ตูนอ่ะ เพราะว่าไม่ได้ต้องใช้เยอะขนาดนี้นะ <laughs> คือ หรือว่าเขาใช้หมึกในการสร้างสถานที่แห่งนี้ด้วย อาจจะใช่ก็เป็นได้นะ อันนี้บอริส บอริสเดอะวูฟ นี่อะไรเอ่ย เป็นหน้าของเบดดี้นะครับ อันนี้หน้า happy โอ้ อันนี้หน้าเศร้า โอ้ อันนี้หน้าตอน เกลียดมั้ง อืม อันนี้ตอนโกรธ โอ้โห เดี๋ยว หน้าแต่ละหน้าเนี่ยไม่ต่างกันเลย <laughs> ไม่ต่างกันเลย อันนี้อะไรเป็นเด็กแล้ว อืม
Well, there's the pump switch, all right.
เฮ้ยนั่นไง ปุ่มลดระดับ
It's probably full of leak blocking the door, though.
น้ำ อะไร
If I could just stop that ink from flowing, maybe I can get in.
เราจะต้องหยุดสิ่งนี้นะครับหยุดไอ้น้ำที่มันรั่วอยู่เนี่ย แล้วก็ต้องหาทางเข้าไปเพื่อสับสวิตช์ตรงนั้นอ่าโอเคได้เลยนี่อะไร วาลีแฟง เราต้องปลดล็อก closet ห้องนี้แหละ มันล็อกอยู่ โจทย์คือหากุญแจโอ เค
Another dollar, another dollar.
กุญแจมันอยู่ไหนล่ะทีนี้อยู่ในกล่องนี่เหรอ ไม่น่าใช่ เฮ้ยแต่ขยะมีไหม อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว <laughs> เฮ้ยมันหาเจอง่ายได้ขนาดนี้ อืม เออเรียบร้อย นี่อะไร ให้ไปที่แซมมี่ ควางห้องเซนเซน อะไรเนี่ยผมขอเรียกสั้นๆว่าห้อง ห้องเซนแล้วกันนะครับ ห้องของแซมมี่นั่นแหละเออ โจทย์คือเราจะต้องเรียนรู้ แซมมี่ เอ่อเพลงที่แซมมี่ชอบนะ เดี๋ยวอ่านไม่ออก ปรับกราฟิกต่ำไป โอเค อ่าฮะถ้าเราอยากปลดล็อกห้องของแซมมี่เนี่ยเราจะต้องเล่นเพลงที่เขาชอบให้ถูกต้องนะครับ ถ้าร้องถูกเนี่ยเขาจะเปิดล็อกเขาจะปลดล็อกให้นะโอเค เราจะต้องเล่นเบสแบนโจแบนโจไวโอลินโอเคได้เลย เราต้องเล่นเบสแบนโจแบนโจไวโอลิน ได้เลย เบสแบนโจแบนโจไวโอลิน ช่วยจำด้วยครับ <laughs> เสียวแบบกลัวจำไม่ได้ไง โอเคไปเดินทางต่อไป เปล่าโอ้
I know there's something I've got to do in here, but I feel like I'm missing something.
โห เรารู้ว่าเราจะต้องทำที่นี่ครับแต่ว่าเหมือนเรามีอะไรหายไป อะไรหนังแหละ อะไรนี่เหรอ โอเคเปิดมาก่อนเอ้ย เอ้ยเปิดไม่ถึง เปิดละเอ้ยเออนั่นแหละ เบสเบสเบสอยู่ไหนเบสเบสเบสนี่เหรอเบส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  เบนโจเบนโจ เดี๋ยวไปรุ่นเออ เออนั่นแหละ เห็นไหมคนเก่งครับ เล่นตุเล่นดนตรีก็ถูกเห็นไหม เนี่ยอย่าคิดว่านี่เป็นกีตาร์ยักษ์ครับเป็นเบสครับ เสียงแกต่ำๆเบนโจมีส้วมด้วยอะไรเนี่ยเขา อะไรเนี่ย คือ นั่งส้วมไปด้วยบูชาอะไรไปด้วยแหละโอ้โห
One down.
โอเคเรียบร้อยสับสวิตช์อันหนึ่งเรียบร้อยอุ้ย อีกแล้ว เออ นั่นใคร นั่นใครอุ้ยอุ้ยอะไรโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เจนพี่ ทีละตัว อุ้ยโอ้โห เทียวตูก็ได้พี่อุ้ยปัดไปโดน กลางหลังครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อะไรแต่ว่าคนนี้คือใครอ่ะอยากรู้ แซมมี่แหละสับได้ไหมเออไม่ได้ไม่ถึง อุ้ย ไม่น่าจะใช่ผีน้ำหมึกธรรมดาแล้ว โอ้โห ไปที่ไหน ให้ไปหาวาล์วที่สองแล้ววาล์วที่สองมันอยู่ไหน มันนี่แหละ ไหนดูดินี่ไง ฮึบเออโอ้โห อันนี้อีกแล้ว โอเค อัน นี้อะไรนี่เหรออืม
Oh no, there's no valve. Where did it go?
โอ้ไม่โอ้โหวาล์ววาล์วหายไปหาวาล์วได้เลย มีเสียงเปิดอะไรมาจากทางนู้น อะไรเปิด ตรงนี้เปิดโอ้โหได้เลย ไป เราไปหาสวิตช์กันโอ้ได้ไงสวิตช์ เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Thing holding my valve?
มันแบบมีผีน้ำหมึกเอาวาล์วของเราไปนะครับจริงๆก็ไม่ต้องเรียกสวิตช์นะมันเรียกวาล์ว สวิตช์มันมันไว้ว่าใช้กดอะแต่วาล์วมันไว้หมุน มันเรียกอะไร แจ็คฟรีน ไม่แปลนะ <laughs> เอ้ยอะไรแหละ เฮ้ย น้ำมันเดี๋ยวมีมีกลไกอะไรไหม เออส่วน อะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อมันขึ้น เออ อ้าวนี่ไง เฮ้ยไปถึงอืมอืม หาไงต่อ อยู่ตรงนั้นอ๋อเหมือนแบบเมื่อกี้มันขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็เราได้ทำให้มันตกลงมาโอเคได้เลยตรงนี้แหละ โอ้ย
Sorry I had to do that.
โห
Nice.
เราขอโทษในการทำสิ่งนั้นนะครับ หมวกสวยดี <laughs> มีการชมหมวกด้วยนะ สงสัยเราอยากได้หมวก ทุกครั้งที่ผมเล่นมานี่ ผมยังไม่ผมยังไม่เคยเห็นตัวเฮนรี่เลยนะ เออจริง เรานี่แหละก็เฮนรี่อ่ะ เผื่อคนยังไม่รู้ ในเกม Half-Life สอง เราก็เคยเห็นตัวกอร์ดอนฟรีแมนแล้วนะแต่เราไม่เคยได้ยินเสียงของพี่แกเลย ในเกมนี้ก็ตรงข้ามกัน เราได้ยินเสียงแต่ว่าเราเนี่ย เรียกว่าอะไร ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัวเออ นี่อะไรเอาลืมสับสวิตช์ตรงนั้น แต่พูดมาก อุ้ยลืมเลย ไป นี่อะไรเบนดี้เหรออืมเอาไม่ถึงอืม เรียบร้อย
Okay, that should do it.
โอ้เราไปที่ Formy F อ๋อตรงนี้ใช่ไหม ไปเลย ไปกันดีกว่า อืมอืม สองสวิตช์เออเล่นเพลง ไปที่บันได ไปเซฟการด้วย
Back to the old grind.
Home Run Channel ทำไงต่อไปที่บันไดอุ๊ย เดี๋ยวคนเมื่อกี้นี่
It's time for bed.
อ๋อได้เวลานอนแล้วเหรอ
There we go now, nice and tight.
เฮ้ย
We wouldn't want our sheep roaming away now, would we?
ที่ไหน ใครเนี่ย
No, we wouldn't.
สามีจริงๆด้วย
I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me. It almost makes what I'm about to do seem
เออผมขอถามอะไรก่อนหน่อยพี่ พี่อยู่ที่นี่มานานยัง
Must honor their savior. I must have him notice me. Wait,
เฮ้ย อะไร
you look familiar to me.
อะไร
That face.
เรารอเหรอ
Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep.
โอ้โหอยากเห็นหน้าแซมมี่อ่ะ
The time of sacrifice is at hand.
แค่ผมดูปากก็รู้แล้วนะครับว่าไม่มีไม่มีไว้
Will finally be freed from this prison, this inky, dark abyss
หน้า เดี๋ยวเดี๋ยว
I call a body.
กายกรรมเหรอ
Shh.
เฮ้ยอะไร
Quiet.
ฮึ
Listen. I can hear him crawling above, crawling.
เสียง ปีน
Let us begin.
ใบใหญ่แล้วแซมมี่เนี่ย
The ritual must be completed.
ผมว่าแซมมี่น่าจะเป็นมิตรแน่เลย
Soon he will hear me.
ผมว่านะ
He will set us free.
เขาจะปลดปล่อยเรา โอ้ย ใครอาจจะปลดปล่อยเราเดี๋ยวมาปล่อยเราก่อนห่วย หยิบขวานได้ไหม อะไร ได้เวลานอน อ่า มันเป็นเวลานอน ในตอนเช้าเราตื่น หรือในตอนเช้าเราตาย <gasps> ไม่เอาแม่ ปล่อยผมก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเฮนรี่มีอะไรแค่นี้เองเหรอ เฮ้ยตัวจะมาหาเรา อะไรอีเดียมอน ตัวใหม่เหรอ อุ้ย อะไร เฮ้ย เอา โหเหมือนโดนแซมมี่จะโดนจัดการแล้ว โอ้โห เดี๋ยวตัดอุ้ยอะไรเนี่ยเออสงสัยเราต้องไปด้านหน้านะ คิดว่าโอ้โห สามตัวสามตัวสามตัว ไป กลัวแล้ว เออมีตัวอะไรมั้ยไม่มี โอเคปลอดภัยนะฮะ เฮ้ย ไป เออเอาพังเลย โอ้โหทางนี้ก็ปิดด้วยปัญหา เบนดี้โอ้โห มันมาแล้ว เดี๋ยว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  เบนดี้มา เดี๋ยวเบนดี้มาโอ้โห โอ้โหโอ้โห มืดใหญ่เลย นี่สัญญาณที่บ่งบอกว่าเบนดี้มาเหรอ เฮ้ยอ้าว เมื่อกี้ก็ไม่มีตัวอะไรตามมานี่เราวิ่งหนีอะไร เรากินเหล้ามากเกินไปเหรอ โอ้ ไปใหญ่แล้วผมเนี่ย ห้องอะไรนี้ อะไร เออ
Hello?
สวัสดี
Someone there?
มีใครอยู่ตรงนั้นไหม
I know you're in there.
ฉันรู้ว่าคุณอยู่ในนั้น ออกมา
Come out and show yourself.
แล้วก็เปิดเผยตัว โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่มัน เดี๋ยวนะ นี่มัน
Boris?
บอริส